สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่าน เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันไปก่อนนะคะ
ครูอ้อมค่ะ ครูประจำชั้นอนุบาล1/1นะคะ
ครูปุ๊กค่ะ ครูประจำชั้นอนุบาล1/2นะคะ
เด็กๆรู้จักคุณครูแล้วนะคะ คราวนี้คุณครูอยากจะรู้จักเด็กๆบ้างค่ะ
คุณครูนะคะจะให้เด็กนะคะทำคลิปแนะนำตัวหรือถ่ายรูปแนะนำตัวของเด็กๆนะคะ ส่งมาให้คุณครู
และเพื่อนๆรู้จักกันด้วยนะคะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซล่ามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันตอประตักหุนหันทอทานเข้ามารองโทนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราวมอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต